นี่คุณคุณครูก็จะใส่ชุดให้นะ <laughs> นะบัณฑิตใหม่นะทุกคน อันนี้ก็ถ่ายรูปกับผอก่อน นี่ ยิ้ม สวย
สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่อง สาวลาวสะใภ้ขอนแก่นเนาะ มื้อนี้ก็เราก็ก็หาได้อัน มาเฮ็ดคลิป มาอัดคลิปเนาะ เพราะว่าบ่มีเสียง เป็นหวัดเนาะทุกคน ติดหวัดนำลูก อ่า ลูก ติดหวัดเบิดเรือนเลยเนาะ เพราะว่า ลูกบ่สบาย ต้นข้าวบ่สบายก็เลย ต่อมาแบบ ต้นข้าวดี ต้นอ้อก็มาติดนำซี้นะ ก็เลยติดกันเบิดเรือนเลย บ่มีเสียง เสียงหายไป ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเลยเนาะ สอง สองมื้อมานี้ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มา นั่ง นั่งเฮ็ดคลิป เพราะว่าเสียง เสียงก็ยังบ่ทันดีดอก ก็ มานั่งเฮ็ดคลิปอันจั่งซี้นะ เสียงแบบ อืม ยัง ยังบ่ทันปกติหั้นเนาะ อ่า แล้วอ้อก็บ่ได้ไปหาแม่ย่าในช่วงนี้ เพราะว่า เป็นหวัด ย้านเพิ่นติดหวัดนำ เพราะว่าอยู่เรือน อยู่เรือนย่าก็มีเด็กน้อยหั้นนะ มีหลาน มีหลานยังน้อยอยู่ ก็เลย บ่อยากที่จะ ไปหาย่าช่วงนี้เนาะ ก็เลยห่าง ห่างกับย่า พักหนึ่ง เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปนำแม่ย่า มื้อนี้อ้อก็สิมา มาเว้าเรื่อง อั่น ลูก พาลูก อั่น ไป รับใบประกาศ รับใบประกาศลูก อั่น จบ จบอิหยัง อนุบาล เพิ่นเอิ้นอนุบาลสาม สิขึ้น ป. หนึ่ง อยู่ไทยเนาะ อยู่ไทยก็ได้รับ รับใบประกาศ เพราะว่าเขาเจ้ารับใบประกาศตั้งแต่ยังน้อยน้อยเนาะ ใส่ชุดครุย รับใบประกาศคือกับ อั่น อยู่ลาวรับ ใบประกาศ อันหั้น จบปริญญาตรีเนาะทุกคน ออก็เลยว่าสิมาเว้าให้ฟังว่า โอ๊ย อยู่ลาวมันมันบ่บ่ได้เป็นจั่งซี้เดะ อยู่ลาวแม่นรับ คันสิรับใบประกาศมันต้องแม่นจบชั้นสูง แล้วก็จบปริญญาตรีเนาะ จั่งได้รับใบประกาศใส่ชุดคุยถ่ายรูป พ่อแม่เอาเงินไปคล้องคอจั่งซั้นจั่งซี้ เอาดอกไม้ไปให้จั่งซี้นะ แต่ว่าอยู่ไทยนี่มันจะมีตั้งแต่ อ่า สิเริ่มขึ้นขึ้น ป. หนึ่ง แล้วก็สิเริ่มขึ้น ป. หนึ่ง แล้วก็จบ ป. หก แล้วก็มีจบ ม. สาม นี่แหละที่ออได้ยินมาเนาะ มันสิมีตั้งแต่ยังน้อยน้อย คันอยู่ลาวแม่นจบ ป. หก เลยก็บ่มีดอกเนาะว่าพ่อแม่สิไปรับใบประกาศจั่งซี้ ก็สิมีแต่นักเรียนกันเองนี่พากันเซ็นใส่เสื้อ เซ็น เซ็นลายเซ็นหมู่คู่ใส่เสื้อขาว ใส่เสื้อแบบให้หมู่แบบว่า เออ เป็นที่ระลึกแบบให้รู้ว่ายัง อ่า เป็นหมู่กันเด้อตอนนี้นะ แล้วก็ไปแขวนไว้ในตู้เนาะ เพราะว่าเราสิบ่มีแบบรับรับใบประกาศจบ ป. หก เนาะ แล้วอยู่ไทยนี่มันจะมีแบบ เออ ต่างต่างจากอยู่ลาวหลาย <coughs> บางเสียง เสียงก็ออกนี่บ่ได้เลยเนาะ ย้านเสียงบ่ได้ยินเนาะทุกคน ออก็เลยเอามาจับกล้องซี้ซะ เพราะว่าเสียงออมันแหบเนาะ ก็เลยย้านทุกคนสิบ่ได้ยิน อ่า คลิปที่ออไปถ่ายรับปัจฉิมลูกเนาะ เคยเอาลงไปเทื่อหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะ ออก็บ่รู้ว่ามันมันติดญ้อนหยัง มันติดญ้อนชุดคุยบ่หรือว่าติดญ้อนชุดคุณครู ผอ. บ่ซี้นะ ออก็ออก็พยายามที่จะตัดตัดชุด ผอ. ออกไปแล้ว ก็ยังติดอยู่คือเก่าเนาะ ก็เลย อือ เอามานั่งเว้าใหม่ก่อน เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้เนาะ อยู่ลาวหั้นบ่มีแบบนี้ อ่า ก็เลยว่าคนลาวเนาะ ก็เป็นคนลาวก็เลย เออ แปลก มันมีเรื่องแปลกๆแบบนี้ แต่ว่าคนไทยก็น่าสิว่าบ่บ่แปลกเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ก็เลยว่า อืม มาถ่ายเบิ่ง แล้วเอาลงไปพัดติดลิขสิทธิ์ ทั้งๆที่บ่มีเพลงเลยทุกคน เพลงบ่มีเนาะ แต่ว่าก็ยังติดอยู่คือเก่า เสียงลูกอะ เพลงบ่มีก็ยังติด ออกก็เลยลองมาอัดเบิ่ง แล้วก็ลองใส่รูปเบิ่งดูว่ามันสิติดบ่ คัน อ่า เพิ่นบอกว่าอันติดลิขสิทธิ์นี่เราสามารถที่จะไปเบิ่งได้เนาะ แต่ออกก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งว่ามันติดญ้อนหยัง ก็ลบออกก่อน ว่าบ่ทันรู้ซ้ำว่าสาเหตุมันติดญ้อนหยัง ก็ได้ลบออกก่อนหั้นนะ ก็เลยมาอัดคลิปใหม่เนาะทุกคน อ่า เป็น เป็นลูกลูก อ่า เดี๋ยวออสิไปให้เบิ่งรูปกับวิดีโออันที่เอาไปถ่ายอยู่โรงเรียนลูกเนาะ ให้เบิ่ง เพราะว่าลูกสาวก็อยากเบิ่งหั้นเนาะ เมื่อใดแม่สิเอาลงหั้นนะ ก็ถามซุมื้อซุมื้อเนาะ อ่า อ่า เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวลาวสะใภ้ขอนแก่นเด้อทุกคน สำหรับมื้อนี้ออกก็สิมาขอปิดคลิปแต่เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวลาวสะใภ้ขอนแก่นเด้อ แล้วมีสบายดี บ๊ายบาย
อันนี้นะครับ รับรางวัลเนาะ ย่ารับรางวัล ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ